นะคะ หลังจากที่เอาหน่อไม้มาแล้วนะคะ เราก็มาปอกนะคะ ต้องเอาไอ้ที่ยอดมันนี่ก็คือเอาออกให้หมดนะคะ นะพี่น้องนะ เพราะว่ามันจะได้ อ่ะ เดี๋ยวจะให้เจ้าคุณถ่าย เดี๋ยวจะปอกให้ดูนะคะ <coughs> คือเยอะมาก ปอกไปแล้ว นี่คือหน่อไม้ที่เราได้แล้ว คือเราจะเอาอ่อนๆนะคะ เพื่อที่จะเวลารับประทานมันก็อร่อยนะคะ
กี่วิ
8 นาที 9 นาทีก็ได้ลูก นี่นะคะ หน่อหนึ่งนะ เราก็จะปาดตรงนี้เลย
เหมือนต้นกล้วยเลย
ปาดตรงนี้เลยนะคะ ก็มาแกะค่ะ มันแก่เนาะ ต้นนี้มันยาวเลย มันแก่ค่ะ เราตัดมาแก่มาก
คำความที่ไม่มีใคร
ตัวนี้มันเหมือนมันเป็น มันมีด้วงกิน มันมีด้วงกิน
นี่
เอ้า เหวี่ยงทำไม
มันเหมือนจะตก
เราเหลาไปเลยนะคะ เราไปเอา มันยาวแล้วอะนะคะ
เราก็จะเอามากินเหรอ
ไปทำหน่อไม้ดอง
แล้วมันจะมีรสชาติยังไง
มันก็เปรี้ยว ไว้แกงไง
แกงอะไรบ้าง
ตัดทิ้งเลยนะคะ นี่นะคะ ได้แบบนี้แล้วเราก็ไปล้างแล้วค่อยไปล้างเนาะ เดี๋ยวจะทำหน่อต่อไป หน่อมันหน่อใหญ่มากค่ะพี่น้อง คืออ่อนมากตัวนี้ เราก็ปาดตั้งแต่นี้เลยนะคะ ปาดแบบนี้เลยนะคะ ได้แบบนี้แล้วแหกเลยค่ะ
ทำไมเป็นสีชมพู
ขนมัน
ขนแต่งเหรอ อ่อนจัง
ได้แบบนี้ก็เหลาเลยนะคะ นี่คืออ่อนมาก เราจะเอาอันนี้ออกเพราะว่ามันจะมีขนนะคะ มันจะมีขนเนี่ยตามยอดนี้ก็มันจะมีขนแล้วมันจะทำให้หน่อไม้ดำนะคะ เวลาเราดองอ่ะ เราเอาเฉพาะตัวที่มันเป็นหน่อ
ลืมดูฮอตกล้อง <laughs> ลืมดูฮอตกล้อง <laughs> มันเป็นประมาณ
แล้วมันเป็นอะไร มันไม่ได้เหรอ
ใช่ มันขึ้นประมาณเนี้ย
ไม่มีฝีมือเลย หนักมาก อ่อนมาก โอ้ นี่หน่อหนึ่ง หน่อหนึ่ง
7 นาที ยังไม่ปิดคลิป
เจ้าคุณถือกล้องให้ไม่ได้เรื่องเลย ยังเหลืออีก หกหน่อนะ <coughs> เราจะใช้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวพอปอกเสร็จนะคะ ก็ต้องไปล้าง ล้างก่อนแล้วก็ค่อยมาหั่นนะคะ การหั่นเราก็จะหั่นหนาหน่อยเพราะว่าหน่อไม้จีนอ่ะ มันไม่ขม มันไม่มีรสชาติขมอะนะคะ การทำหน่อไม้ดองก็คือจะง่ายมาก ง่ายกว่าหน่อไม้อื่นเนาะ ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขออนุญาตลงคลิปแค่นี้ค่ะ